ช่องสุดท้ายของตัวอาคารนะคะ เราจะเก็บวัว ลูกวัวของฟาร์มเรานะคะ เอามาเพื่อที่จะอนุบาลเตรียมความพร้อมให้สภาพร่างกายเขาฟื้นฟูให้เร็วนะคะ ส่วนช่องที่สองนี้นะคะ เป็นช่องของแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์ ก็มีช่องที่สามนี้ก็เป็นช่องของแม่พันธุ์เหมือนกันนะคะ พอดีคนงานเอาวัวเข้ามาใหม่แล้วไม่ได้แกะเชือกนะคะ เชือกก็เลยพันขานะคะ ตัวนี้น่าจะพันเมื่อคืน ไม่ได้เอาตะขอมาเพื่อที่จะดึง อ่ะ เซฟเอาตะขอให้เซฟ บอกเซฟเอาตะขอให้ด้วย แกะจากจมูกมันก่อน
เชือกดึง
ตัดจากปากได้แล้วนะคะ ก็เหลือเชือกที่ขาตอนนี้ได้แล้วนะคะ ก็ ดีใจนะคะ ได้แรงงานมา ช่วยขับเคลื่อนในฟาร์มเรานะคะ เขาจะนอนเฝ้าอยู่ที่นี่นะคะ ช่องแรก คอกอนุบาลช่องสองตัวเมียนะคะ แล้วก็ ช่องสามตัวเมีย ช่องที่สี่ตัวนี้ก็เป็นช่องอนุบาล รวมเบ็ดเสร็จตรงนี้น่าจะ10กว่าตัว2 4 6 8 10 12 14ตัวนะคะ ช่องนี้ทั้งหมด14ตัวด้วยกันนะคะ14ตัวนี้เป็นลูกในฟาร์มทั้งหมดเลยนะคะ14ตัว มี F2 กับ F3 นะคะ ส่วน F4 ตัวแรกของเราได้ขายไปให้ มาเลเซียแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นวัว ขุนนะคะ ปีกซ้ายปีกขวาทั้งหมดนี้เป็นวัวขุนทั้งหมดเลยนะคะ ก็ขับเคลื่อนไป นะคะ ตอนนี้งานนี้ภรรยาเขาเมื่อกี้สามีเขา อันนี้คุณเซฟนะคะสองคนผัวเมีย นอนเฝ้า วัวนะคะฟากซ้ายนี้ใหญ่พร้อมออกตลาดแล้วนะคะ ก็ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาถึงที่ผสมอาหารตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เตรียมความพร้อมนะคะ เอาฟางโฟกลิกรถจ่ายอาหาร ตัวนี้เป็นเสบียงนะคะ เป็นเสบียง ส่วนด้านข้างของตัวอาคารก็จะประปรายไปด้วยวัวแม่พันธุ์นะคะ เราจะใส่วัวแม่พันธุ์ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตาช่างของไทเทคนะคะ ช่างดี ส่วนตรงนี้ก็เป็น F2 F3 ตรงนี้ ทั้งหมดนี้นะคะ เต็มเลยตรงนี้ กี่ตัว2 4 6 8 10 12 14 16 18ตัวนะคะ ตรงนี้18ตัวด้วยกันนะคะ ตัวนี้เป็น F3 นะคะ มาจากทีมงาน ที่เขาเอาวัวไปจากเราแล้วเรารับซื้อลูกวัวกลับมาคืนนะคะ F3 จากคุณเขียวนะคะ ขอไข่เราใส่ชื่อว่าขอไข่ตัวนี้ ก็ ติดจองไว้แล้วนะคะ ทั้ง3ตัวนะคะ ก็มีติดจองหลายหลายตัวอยู่นะคะ และตัวท้องก็ของมหาลัยขอนแก่นนะคะ ก็ ว่ากันไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะสวัสดี